สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารกันนะคะ อาหารนั้นมีชื่อว่าต้มจืดเต้าหู้ไข่หมูสับวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามารับชมกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหมักหมูกับวุ้นเส้นให้เข้ากันนะคะ น้ำหมูใส่ไปเลยค่ะ วุ้นเส้นนะคะเราก็จะตัดให้มันเป็นเส้นเล็กๆนะคะ พอเราคลุกหมูกับวุ้นเส้นให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดสักพักนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีลงไปค่ะ ตามด้วยรสดีนะคะ พอน้ำเดือดสักพักนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปเป็นก้อนกลมๆนะคะ เราก็จะต้มหมูทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้หมูสุก พอหมูสุกสักพักนะคะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไปแล้วคอยช้อนฟองออกค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาช้อนฟองออกกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ผักกาดขาวค่ะ
พี่กินนี้ก่อน
เราก็จะต้มผักทิ้งไว้นะคะ พอผักสุกได้ที่นะคะ เราก็จะใส่เต้าหู้ไข่ลงไปค่ะ พอผักสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เต้าหู้ไข่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้มทุกอย่างที่เราใส่ลงไปนะคะ ทิ้งไว้สักพักค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างสุกอย่างลงตัวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตักต้มจืดเต้าหู้ไข่หมูสับวุ้นเส้นนะคะ ใส่ถ้วยค่ะ พอเราตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยใบขึ้นช่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาชิมอาหารที่เราทำกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้มจืดนะคะ เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับทุกวัยเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งเนื้อสัตว์ ผัก และไข่นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากเลยค่ะ อย่าลืมทานอาหารให้ครบ5หมู่และอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ